วันนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับอยู่ติดกับคลองน้ำยาวถึง สองร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะเป็นที่ดิน ติดกับถนนทางเข้าหน้าหมู่บ้านนะครับใน ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับอยู่ติดกับคลองน้ำยาวถึง สองร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะเป็นที่ดิน ติดกับถนนทางเข้าหน้าหมู่บ้านนะครับในเขตพื้นที่บ้านหินหล่องหมู่ที่สามนะครับตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นทางเข้าไปยังถนนใหญ่นะครับหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเส้นสีคิ้วชัยภูมินะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตรนะครับของเราจะอยู่ติดกับสระน้ำสาธารณะบริเวณนี้ด้วยนะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นโฉนดคุดแดงนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่หนึ่งงานนะครับเจ้าของต้องการแบ่งไว้หนึ่งงานนะครับหรือร้อยตารางวาส่วนที่เหลือนะครับเจ็ดไร่นะครับ ต้องการขายนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับของเราจะอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เป็นที่นานะครับเป็น นาที่อยู่ติดกับคลองนะครับ ติดกับสระน้ำสาธารณะนะครับบริเวณนี้นะครับตามแนวต้นกล้วยไปเลยนะครับ ที่ดินนะครับจะอยู่ต่ำกว่าถนนเนี่ยประมาณสักเมตรยี่สิบนะครับฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นที่นาเช่นเดียวกันไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมนะครับแปลงนี้อยู่ติดถนนสองด้านนะครับคือทางด้านทิศเหนือบริเวณนี้นะครับเป็นถนน คอนกรีตกว้างห้าเมตรนะครับ หน้ากว้างจะอยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับยาวตรงไปจนถึงหน้าบ้านนะครับที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้านะครับเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ยาวตรงไปนะครับด้านข้างนะครับยาวคดโค้งตามคลองตามแนวคันนาไปเลยนะครับสองร้อยยี่สิบเมตร ทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ยาวอยู่ที่หกสิบห้าเมตรนะครับของเราจะเป็นที่นา ดินร่วนสีดำนะครับดินดีนะครับเหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวนนะครับมาขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาได้นะครับ อยู่ห่างจาก โลตัส ของด่านขุนทดนะครับโรงพยาบาลด่านขุนทดที่ว่าการอำเภอด่านขุนทดนะครับอยู่ห่างจากนี้ไป สิบห้ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับตามที่ผมได้นำเรียนไปนะครับแปลงนี้จะอยู่ห่างจาก ถนนสีคิ้วชัยภูมิหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับมาเพียง สองจุดแปด กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ สามารถที่จะมา ถมดินนะครับเพื่อสร้างบ้านสวนได้นะครับมาขุดสระน้ำ นำดินมาถมนะครับหรือจะซื้อดินจากด้านนอกนะครับมาถมก็ได้นะครับ ที่ดินของเราอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณเมตรห้าสิบนะครับแบบนี้เลยนะครับยาวตรงไปจนถึงหน้าบ้านของเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ด้านท้ายนะครับ หรือท่านใดที่อยากจะมาจัดล็อกแบ่งขายนะครับมาทำถนนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับเนื้อที่ เจ็ดไร่นะครับ ยาวติดคลองนะครับคดโค้งนะครับข้อดีของแปลงนี้คือมีคลองน้ำสาธารณะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของภายในแปลงที่ดินนะครับก็จะมีสระน้ำที่ทางเจ้าของได้ขุดไว้นะครับเนื้อที่ประมาณร้อยตารางวาอีกหนึ่ง ลูกนะครับ ปัจจุบันก็จะมีน้ำอยู่เต็มสระนะครับมีปลาที่ทางเจ้าของได้ปล่อยไว้นะครับเยอะเลยนะครับ นี่ครับใจชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะครับประมาณสามสิบห้ากิโลเมตรบริเวณแยกต่างระดับสีคิ้วนะครับลงมาสามสิบห้ากิโลเมตรห่างจาก ตัวอำเภอสีคิ้วนะครับก็ประมาณ ยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับห่างจากวัดบ้านไร่นะครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้ากิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหินหล่องหมู่ที่สามนะครับตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ราคาที่ทางเจ้าของตั้งไว้ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แบ่งขายเจ็ดไร่นะครับเหลือร้อยตารางวาเก็บไว้นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่หนึ่งงานนะครับแบ่งไว้แค่หนึ่งงานนะครับส่วนที่เหลือเจ็ดไร่นะครับจะขายทั้งหมดเลยนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับมีเพื่อนบ้านมี คลองน้ำสาธารณะนะครับอยู่ติดกับแปลงของเราสองร้อยยี่สิบเมตรเลยนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ กดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะครับ มีแอดนำหน้าตามด้วย พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะครับ ขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ ท่านใดที่ต้องการ มาดูแปลงที่ดินนะครับ กดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ หรือจะนัดหมายผมล่วงหน้านะครับหนึ่งวันนะครับ พาชมแปลงที่ดินได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ